กับมันทางแก๊ง
แวะขวาก่อนพี่แวะขวาก่อนใครคนขับอ่ะ
เฮ้ยอะไรสุบัติอะตรงไหนเอาเต็มที่เลยอะครับเลยอะน้องอะเต็มที่ครับน้องชาย
เนี่ยพี่อย่ามาชดดิ
เป็นเนี่ยไม่มึงเป็นทุกอย่างเลยเว้ยไม่ข้าวก็อาหารไม่อาหารก็หลอดนอน
มันลุมกระทืบพี่แน่
มาเด ไปซื้อสเปรย์หน่อยดิครับ
มันต้องห้ามรู้ครับ แต่มันจำกางเกงกูได้ไม่เป็นไรหรอกนะมันไม่รู้อยู่แล้วเนาะกางเกงเอา ถูกไหมเพราะเราใส่หน้ากากใครจะเปลี่ยนเหมือนเราก็ได้ถูกไหมเบ๊
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไมแฟง
ซื้อใส่เกาะด้วยใส่เกาะด้วยแล้วถอดเอาใส่เกาะด้วย
ทำไมอ่ะ
โอ้ไม่ทันแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
อะไรเอาไปทำอะไรอีก ไม่เอา
อะ
มึงจะไปทำอะไรใส่ก่อนทำไมอ่ะแฟง
ต้อง เราไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว
เออ
จะตายแล้วไม่รู้อะตอนเนี้ย
ตายก็ตายเถอะ
งอน
พี่เวทละ
แล้วอะไร
แล้วถ้าสมมติมันเอาเรื่องเราโดนแค่สี่คนนะ โดนมันลุมกระทืบทั้งแก๊งอ่ะแค่สี่คนนะ
เฮ้ยงั้นกลับงั้นไปซื้อสเปรย์งั้นซื้อสเปรย์ก่อน
ไม่ต้องใส่เกาะนะ
ซื้อสเปรย์ไปใส่
ถ้ามันออกไปเราเกาะขึ้นปุ๊บแล้วมันยังกระทืบเราอยู่มันโดน
อุ้ยโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับ เอออันนี้ก็จริงนะ
เออแสนรู้จัดเลยซื้อสเปรย์
อะ อะไรนะสุวัสด์
ไม่ชมนะเนี่ยเอา
อ๋อ
<laughs> อันนี้ก็จริงนะเว้ยใส่ไปเถอะ รู้แล้วมันทำอะไรเราได้ปะ
ไม่ถ้า พี่ฟังถ้าสมมุติพี่ไม่ใส่ใช่ไหมแล้วพี่โดนมันลุมกระทืบปุ๊บก็คือ
story โจรกับ
ใช่เราแค่สี่คนกับมัน
นี่
แวะขวาก่อนพี่แวะขวาก่อนใครคนขับอ่ะ
ทางแก๊ง
เฮ้ยอะไรสุบัติอะตรงไหนเอาเต็มที่เลยอะครับเลยอะน้องอะเต็มที่ครับน้องชาย
เนี่ยพี่อย่ามาชดดิ
เป็นเนี่ยไม่มึงเป็นทุกอย่างเลยเว้ยไม่ข้าวก็อาหารไม่อาหารก็หลอดนอน
เอาแล้วพี่จะมาชดทำไมผมจะไปซื้อเนี่ย
เราไม่เตรียมอ่ะ
ไม่พี่ฟังนะไม่ใช่ผมไม่เตรียมมันกินได้แค่อันเดียว
เออกูตกรถแล้วเอาไม่กลับอีกอ่ะ
ไม่พี่ฟังมันพกได้แค่อันเดียวแล้วหลอดมันขึ้นแค่นิดเดียวหลอดสเปรย์อ่ะ
มันเต็มครับ
มันพกได้อันเดียวครับ แล้วพี่ดูเมื่อกี้ไม่เต็มด้วยครับพี่ไม่เชื่อพี่ลองไปซื้อกิน ใช่ใช่ใช่
ซื้อของต้องติดตัวไปด้วย
งงไก่พัดว่ะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่เห็นมันไหมเนี่ย
กดนั่นกดนั่น
ไหน
นั่นน่ะยืนโบของอยู่น่ะแต่ว่าไปใส่กองอนเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งใจร้อน
หนึ่งเราต้องเปลี่ยนสีรถป่ะหรือไม่ต้อง
ไม่ต้อง นี่เลย
ไปใส่ก่อนแล้วเหรอ
อ้าว
อ้าวอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
เอา
อ๋อมันเก็บรถ
อะไร
โอ
อ๋อมันเก็บ้พี่เป็นเจ้าของพี่ไปเบิกดิ
มีแต่อุปสรรควะเหี้ยเอ้ย
พี่ไปเบิกตรงนู้นดิ พี่ไปเบิก ต้นหุ่นยนต์สีเขียวอ่ะ
โอ้ยอิ่มอิ่ม
go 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 go
มึงเห็นไหมว่ามันยังโพลรวมอยู่เลย
เห็นเราไปใส่กล่องก่อนไป
เศษกล่องโจรเอาไปเก็บไหมหรือไม่ต้องมันพ่นได้ปะ
เก็บเก็บเก็บปล้นได้
ใส่หลังรถได้นี่พี่
เออใส่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
พี่ชวนแฟรงค์เวสไปแข่ง
แต่รู้แต่รู้ไม่จริง
อะไรอันเนี้ยแซะอันนี้แซะอันนี้คือแซะ
15-15 สตาร์คอมมูด้วยดิพี่
อืมพี่ขอโทษแล้วกัน
มันใส่ได้ครับ
พี่ชวนแฟงเวทไปแข่ง15 15ไปไหมล่ะ15 15เราหาคนเก่งๆไปอีกดิ ไอเวทไปปะรายการเราอ่ะ 15 คนอ่ะ
ดาวเทากับสตาร์ทาวเหรอ
คอมมูครับ
อ่ะจะมาแข่งกันยังไงอ่ะ แล้วพี่มาไหมนี่ไม่ไปใส่ก่อน
เปลี่ยนใช่ปะอ๋อเหรอ ไอเวทไปไหม15 15โอ้คุยกับไอเวทต้อง
มันเล่นยังไงอะพี่
ทั้ง3รอบอ่ะ
ไม่มันเล่นยังไง
แล้วมันเล่นยังไงอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็แข่งตีๆกันนี่แหละมั้ง11คนเมื่อยังหาเลย หาแต่ตัวเก่งๆอ่ะ
สวย เดี๋ยวไปกด
มีเงิน3,000ปล่อยแม่งเกาะเอาตรงไหนวะเกาะเลขอะไรวะพัด
อ่า
อยู่ในไหน
อยู่ในเกาะ
หมดเลยอ่ะอ่านมาอะไร
Bulletproof
อะไรนะ
Bulletproof
บูเลตพูฟ เลข
เลข5
สี
ฮะ
เลข5 สีอะไร
แล้วต้องหาไม่เจอเลย
โอ้ยเฮียแล้วพูดไปเรื่อยเพื่ออะไรวะ
มันเลข5จริงก็ครั้งที่แล้วมันอยู่เลข5ผมไม่ได้พูดไปเรื่อยพี่เป็นไรเนี่ย
เลขสี่
เออนั่นแหละ
อ่ะเลยขึ้นเสียงเพื่อโอเคกูเข้าใจละ
อ้าวขอโทษขอโทษขอโทษครับ
เลขสี่เลขสี่ อ๋อเลข
ไอ้แบงค์ ถ้ากูใส่อย่างนี้ไปปล้นไปไอ้เบสไอ้เบสถ้าพี่ใส่อย่างนี้ไปปล้นไปอะไรวะมึงดูข้างหลังพี่ดิ ไอ้เบส
อืม
มึงดูข้างหลังแล้วมึงลงมาแล้วมึงไม่รู้ว่าเป็น JK อ่ะมึงดูเด็แล้วมึงไม่แหกตาดูหรอว่ากูมีเกาะอยู่ข้างหน้าเนี่ยดูดิ ยังเลื้อนน่ะไอ้เหี้ยแต่งชุดเนี่ย
มันต้องเห็นก่อนด้วยมั้งพี่ตอน
ใช่ หาเสื้อใส่เห็น
เออ
เขามันจะไม่เห็นหรอข้างหน้ากูอะ
ข้างหลังเนี่ย
ไม่ต้องเห็นข้างหลังครับ
ต้องเห็นต้องเห็นด้วย
ต้องเห็นข้างหลังครับ
อ๋อเหรอฮะ ตอนนี้มันกำลังบอกเพื่อนมันเว้ยกูบอกไว้เลยเฮ้ยมึงกำลังจะโดนปล้นมึงกำลังจะโดนปล้นไอ้เหี้ย
อ้าวรู้ได้ไงอ่ะ
เพื่อนมึงรีบโพลให้เสร็จสิมึงกำลังจะโดนปล้น
ตำรวจมันถึงเหรอวะเนี่ยที่เราไปน่ะ
เออ ถึงไหมพี่
อันนี้ได้ป่ะใส่อันนี้ได้ป่ะ <laughs> นี่ได้ปะ
รอ
เวทอันนี้ได้ไหมน้อง
เฮ้ยตำรวจเหลือ3
ไม่น่าได้อะพี่
โอ้ย
ตำรวจเหลือ3พี่ต๊อด มันปล้นไม่ได้เลย มันปล้นไม่ได้แล้วตำรวจเหลือ3แล้ว
โอ้เปลี่ยนกลับ
เปลี่ยนกลับ
โอ้ยเบื่อ
เลย เหี้ยอยู่ดีๆตำรวจออกปุ๊บตอนแรก20 กว่าคน
ไม่มันชิงธงว่ารอชิงธงจบเดี๋ยวมันจะกี่คน
เออว่ะมันมีชิงธงนี่หว่า เอ้ยยังไม่ต้องเปลี่ยนพี่รอก่อน เอ้ยตำรวจมันไปเล่นชิงธงใช่ไหม ตำรวจมันไปเล่นชิงธงใช่ไหม
<laughs> บอสมาใส่ชุดนี้ไม่ได้ครับมาใส่ลาบูบูไม่ได้ครับ
ใส่ได้ครับ
รู้ได้ไงครับ
รู้ครับ
พี่มันใส่ไม่ได้ชุดคอสตูมชุดคอสเพลย์อะ
นั่น
ชุดตัวพวกตุ๊กตามันใส่ไม่ได้
ใช่เหรอ
มีชิงธงเพิ่งจบดูดิตำรวจกี่คน
ไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ใส่อย่างนี้ได้ป่ะมือขาดเนี่ยเดี๋ยว
ได้ เอ้ย
ถ้ามันหาว่ามือหายไปไหนพอมือโดนฟัน อย่างนี้ได้ป่ะเวทพี่ใส่อย่างนี้ไม่ได้ป่ะบางคนไม่รู้หรอกว่าเป็นพี่น้อง
<laughs>
พี่ใส่อย่างนี้ไปได้ป่ะ เนี่ยถอดหมวกถอดอะไรเนี่ยถอดคอออกเนี่ย
มันได้เหรอวะแขนขาดอ่ะ
ไม่รู้พี่ไม่ทำให้มันดีๆพี่ตอนพี่
ครับ ก็ผมแขนขาดมืออ้าวมันตัดแขนกูไง กูใส่แขนเทียม
ทำไมพี่ไม่ทำให้มันดีๆอ่ะ
ไหนวะเสื้ออยู่ไหนวะ มันเกาะใส่แค่คนเดียวได้ไหมก็บอกไปดิว่าเราอยู่ JK เหมือนกัน
งั้นพี่โดนลุมกระทืบคนเดียวนะถ้าพี่ไม่ใส่อ่ะ
พี่รับไหวไหมล่ะพี่ตอนโดนลุมกระทืบคนเดียว
กูจะได้รู้ว่าใครเลียวไม่เลียวแค่นั้นแหละ
อะไรมันห้ามช่วยถ้าพี่ไม่ใส่อ่ะ
กูคนเดียวไม่ยังได้เลยพัด
นานตอนนี้ยังได้
เอ้ยตำรวจไม่เพิ่มเลยเปลี่ยนชุดกลับเถอะ ไม่นานไปปล้นแล้ววันนี้
ใช่เหรอ
ใช่
เปลี่ยนกลับก็กลับวะ
กลับเถอะ
โอ้ยเฮีย
มันเลขอะไรวะพี่
อยากเล่นเกมวาดรูปไว้อะ ทดสอบ IQ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
กูใส่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเกียดเปลี่ยนละเกียดหาไอ้เหี้ย
ใส่แบบนี้ดีกว่าคลิกข้างหาเหมือนกัน อ๋อไอ้เฮียกอกกูเอาออกไปแล้วมันไม่ออกให้กูอ่ะ อ๋อ เปลี่ยนไปแล้วแม่งก็ยังอะไรอีกเลขอะไรบนเสื้อ อะไรแฮนซี
เอาไอ้พี่ต๊อดเสียงขาดอ่ะ
่ อะไรวะน้อง
โอเคกลับมาละ
เอ้ยอะไรอ่ะมันเปลี่ยนไม่ได้
เออเปลี่ยนไม่ได้วะ
ตังค์ไม่พอป่ะ
มีเรามีตั้ง7,000
พี่อยากได้ไหมตัวเนี้ยแต่เป็นแบบของ JK อยากได้ไหม ตัวเนี้ย มันจะมีคนใส่ปะวะ
โอ้กูเปลี่ยนไม่ได้เป็นเฮียอะไรวะ
เอ้ยเอาดิเนี่ยอยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวแบบเนี้ยอย่างเท่
เงินไม่พอเงินไม่พอ
ตัวพี่ตอนเนี่ยนะ
โอ้
เอออย่างเท่อยากได้เสื้อแบบชีวิตจริงเลยอะ
กูถามว่าเงินไม่พอ
กดดีครับอ๋อเลขอะไรครับเลขอะไร
547มายัง
เขามีพันเขาให้คุณ100ผมมี500ผมให้คุณหมดเลขอะไรครับ547นี่ครับ
พี่ไปแลก skin ไอ้นี่มาเหรอ
ไม่กูเอาไว้ซ่อนไง
อ๋อแล้วอีกอันเราอะไร อ่ะตีตีเดี๋ยวไป ติดติดติด ติดติดติดตายโอ้
ตามล่าหาเงิน600,000ขึ้นไหม
หาไหนอะ
ค่าอะไรพี่600,000
ที่มันสูบเราไปไอ้เฮียไม่ได้จกไม่ได้ล่วงไม่ได้อะไรได้แค่ดูดปากในเกมมาแบบ อย่างเงี้ย ล่อไป600,000ไอ้เฮียกูรั่วเลย
แล้วเขามีเสียงไหม
แล้วมึงอยู่กับกูมึงเขามีไหมล่ะ
ไม่ได้เดินไปฟังตอนนั้นมันไอ้นี่เกิน
แอปเสเลดหมา
จะหาคืนจากไหนอะพี่600,000
มันก็กระทืบมันไง ไอ้พัดที่มึงให้เรือมากูเอาไปขายได้ปะ
อ้าวมันเรือทะเบียนสวยนะแล้วแต่ไม่เป็นไรแล้วแต่
มันคันเท่าไหร่อ่ะ
คันละเป็นล้านนะคันนั้นอ่ะ
เขาเป็นล้านมันคงไม่ให้กูหรอก เล่นไง
เราไปให้กดฟืนที่ร้านค้าดูนั่นน่ะมีคนโพสต์รับอยู่นั่นน่ะ แล้วมันทะเบียนสวยด้วย
พี่ดูทะเบียนพี่ดูทะเบียนคันนี้ดิดูตรงท้ายดิ
60,000 เอเลนเหรอ
ไม่รู้อะอารัน อารันอารัน อารัน
จะออกกี่โมงนี่ไปเล่นยังไง
จะเล่นอะไรพัด
ฮะปีนไหมไปปีนไหม
เออไปเล่นเกมโซ่ไหมเวท
เออไปสี่คน เออเออเออสี่คน
ไอเวทเข้าไปเล่นหนังก่อนเลยปะ
ได้ได้ผมเซฟไว้
เอาไอเวทอะมันเข้ามาได้ปะ
ได้
ได้ได้
ได้ เล่นไหมพี่เวท มี
ได้ไหมเนาะ
รี checkpoint
คืออะไรวะรีเชีย
เล่นได้แต่ถ้าไม่ไหวขอนอน
อ่าปาปา อ่าอ่าถ้า
เออเหมือนกันให้เวทไปกูก็ไป
อ่า
อ้าวโอ้ทิ้ง
ไปเลย
เอาเอาไปเลย
อ่ะลงกดผิดกดผิดกดผิด แล้วแต่เดี๋ยวกูมา ใส่มา เอาถ้วยใส่
เอาขึ้นดิพี่
ใส่นี่มาแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวแล้วแต่
แล้วแต่เหอะ นี่โอ้โหพี่ต้อยพี่งอนไหม
เออ PUBG ดีกว่าเนาะ
สวยพี่กลับมาแล้วใช่ไหมพี่
PUBG ไหมง่ายสุดด้วยรีใหม่ได้เรื่อยๆไม่เปื่อยด้วย
ขี้เกียจโหลด วันนั้นเพิ่งลบไป PUBG เอาเกมโซ่ดีกว่าพี่ เกมโซ่มันได้เรื่อยๆ เนาะสุวรรณเนาะเกมโซ่เนาะ
ไปนะมาฮะ
เกมโซ่เนาะสุวรรณเนาะ
ได้หมด
หรือยังไงพี่ต๊อด
คนดูเขาขอ PUBG ไม่ก็ ไหม เฮ้ยกูอยากเล่นเกมผีไหมเล่นเดโวไหม
ไม่ก็
โอเดโวผมเบื่อแล้วดิมันเดิมๆจัดเลยเดโวแล้วแต่พี่อะ
เดี๋ยวผมว่าเคยเล่นจนจบแล้ว
ไปบ้าน สุวรรณไปบ้าน
ตอนนี้ก็ได้ออกเลย
ไม่ต้องมอนี่เหรอ ออกนี่ได้ไหม
อะไรนะเวทว่าไงนะครับเดโวอะไรนะครับ
ผม มันก็น่าเบื่อจริงตามที่พัดบอกอะพี่
มึงเคยเล่นแล้วเหรอ
อะเอาอะไรเ
เคยเล่า
เกมผีอะนะ
ขาเล่นกับพี่โคตรบ่อย
เคยเคยแล้ว
อ๋อเดโวที่เป็นไอเนี่ยนะทำบูชายัญอะนะ
อืม
เออ
อ๋ออันนั้นเบื่อละ
ลงดิมาเก็บรถ อันนี้ไง มา
เอาไม่ต้องมอแล้วเหรอพี่
เนี่ยพี่ทำเพื่ออะไร ให้ผมขึ้นทำไม
เอาอะไรอ่ะ
พี่ให้ผมขึ้นรถทำไมดิพี่
คุณเจอกันนอก
เอา
มีเกมอะไรอีกวะ
Sound resumed.
มายังครับฮัลโหล
อืมเอาเกมมา
เลือกเลยครับเลือกเลย
เกมโซ่
อืม
อิสมา